สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเริ่มทำฉากที่หนึ่งนะครับในการ์ตูนเอนิเมชันเรื่องไก่กับเต่านะครับ โดยเราวางแผนนะครับในฉากที่หนึ่งนี้ว่าเราจะใส่ฉากหลังอะไรนะครับ มีการ์ตูนอะไรบ้างอยู่ในฉากนะครับ มีกราฟิกข้อความอะไรนะครับ เมื่อเราวางแผนเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการบันทึกภาพต่างๆนะครับ ออกเป็นภาพแต่ละส่วนแต่ละส่วนกันนะครับ เพื่อเราจะนำไปประกอบ Animation ใน Construct ทู นะครับ จากนั้นเมื่อเราได้ภาพกราฟิกครบแล้วนะครับ เราก็ทำการกำหนดเรื่องของเวลานะครับในในแต่ละฉากนะครับ ว่าในฉากที่หนึ่งนี้นะครับ เมื่อดวงอาทิตย์ปรากฏนะครับ แล้วก็ให้มีดวงอาทิตย์ลอยขึ้นไป ห้า วินาที แล้วก็ให้หยุดอย่างนี้นะครับ จากนั้นเต่าจะเริ่มเดินนะครับ เดินสัก สิบ วินาทีแล้วก็หยุด จากนั้นก็จะมี pop up show ขึ้นมา pop up show สัก ห้า วินาทีแล้วก็หายไป เต่าก็จะเดินต่อนะครับ จนพ้นฉากนะครับ ก็ให้ไปฉากที่สองต่อไปนะครับ นี่คือการวางแผนการทำงานใน Construct ทู ของเรานะครับ จากนั้นเราก็ไปทำงานจริงนะครับ โดยการเปิดโปรเจกต์ใน Construct ทู ขึ้นมา ทำการเพิ่ม Layout นะครับ โดยการคลิกเมาส์ขวาที่ Layout Add Layout Add Event Sheet ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อนะครับ Layout หนึ่ง ตรงนี้ว่า Scene หนึ่ง นะครับ อ่า Scene หนึ่ง จากนั้น Event Sheet นะครับ ก็ทำการคลิกขวา Rename เป็น อี ซี หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ กด Enter จากนั้น Layout Size ตรงนี้ก็มากำหนดเป็น หนึ่งสองแปดศูนย์ เจ็ดหกแปด กด Enter นะครับ แล้วทำการปรับ Layout ของเราให้พอดีนะครับ ทีนี้ก็มาที่ Layer นะครับ เปลี่ยนชื่อจาก Layer ศูนย์เนี่ยนะครับ เป็น บี จี คลิกขวา Insert New Object เลือก Sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า บี จี ซี หนึ่ง นะครับ กดปุ่ม Insert แล้วก็ไปนำภาพ Background เข้ามานะครับ กดปุ่ม Open แล้วก็ปิดลงไป ติ๊กที่ Snap to Grid นะครับ แล้วทำการล็อก Layer บี จี นี้ไว้นะครับ กดบวกขึ้นมา ตั้งชื่อ Layer นี้ว่า Sun นะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างพระอาทิตย์หรือว่าก้อนเมฆใน Layer นี้นะครับ คลิกขวา Insert New Object จากนั้นเลือก Sprite นะครับ และก็จะสร้างก้อนเมฆขึ้นมาก่อนนะครับ C L O U D นะครับ กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็คลิกลงไป จากนั้นเราก็ไปโหลดภาพก้อนเมฆที่เราเตรียมไว้เข้ามาในโปรเจกต์ของเรา ย่อขนาดนะครับ ทีนี้เราต้องการให้ก้อนเมฆไหลจากขวามาซ้ายนะครับ เราก็จะต้องนะครับใส่ behavior เข้าไปนะครับ คลิกที่ behavior กดบวก แล้วก็เลือกเป็น bullet นะครับ กด add เข้าไปนะครับ ทีนี้ก็มากำหนด property นะครับของ bullet โดย set angle ตรงนี้ให้เป็น no นะครับ speed นะครับ เราจะให้เคลื่อนที่จากขวามาซ้าย เราก็จะให้ค่าเป็นติดลบนะครับ ให้เคลื่อนที่ช้าๆก็ลบสัก สามสิบ ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นให้ทำการ copy นะครับ โดยการ Control แช่ไว้ แล้วก็ลากก้อนเมฆออกมานะครับ อาจจะอยู่คนละตำแหน่งนะครับ สูงบ้างต่ำบ้างนะครับ แล้วเราก็มานะครับ ทำการย่อขนาดนะครับ ให้มีก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับ ไม่แน่นอนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะรันทดสอบว่าก้อนเมฆมีการเคลื่อนที่หรือยังนะครับอ่าเดี๋ยวจะทำการ ย้ายลงมาอีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะครับ Run Layout ทดสอบการเคลื่อนที่ของก้อนเมฆนะครับอ่าจะเห็นว่าก้อนเมฆเคลื่อนที่จากขวาไปซ้ายแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเคลื่อนที่พ้นไปแล้วเราจะให้ วนกลับมาใหม่นะครับวาร์ปกลับมาใหม่ เราก็จะต้องทำการ เพิ่มนะครับ behavior เข้าไปนะครับ ให้กับก้อนเมฆนะครับ กดบวก แล้วก็เลือก behavior ชื่อว่า warp กด add เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดนะครับ ทีนี้รันทดสอบอีกครั้งหนึ่ง อ่าจะเห็นว่าก้อนเมฆนะครับ ก้อนที่พ้นไปแล้วนะครับ ก็จะมาโผล่ฝั่งขวามือนะครับ ก็จะทำให้มีลักษณะเหมือนมีก้อนเมฆนะครับ เคลื่อนที่ผ่านหน้าจอของเราอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ เมื่อทำก้อนเมฆเสร็จทีนี้เราก็จะทำดวงอาทิตย์นะครับ โดยการคลิกขวา Insert New Object แล้วก็มาที่ Sprite ตั้งชื่อว่า Sun นะครับ กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็คลิกลงไป จากนั้นเราก็ไปโหลดภาพพระอาทิตย์ ซึ่งทีนี้นะครับจะมีการแยกออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนนี้นะครับจะทำให้เป็น หมุนได้นะครับ ก็เป็นส่วนของแสงพระอาทิตย์นั่นเองนะครับ เมื่อนำเข้ามาก็กดปุ่ม crop นะครับ แล้วก็ คลิกไปที่ origin ตรงนี้นะครับ คลิกขวา Quick Assign แล้วก็เลือก Middle เพื่อให้จุดหมุนอยู่ตรงกลางของภาพนั่นเองนะครับ นำเข้ามา เสร็จแล้วเราจะกำหนดจุดว่าจะให้ดวงอาทิตย์ลอยขึ้นมาจากด้านล่างแล้วมาหยุดณตำแหน่งไหนนะครับ เราก็ปรับเอานะครับ ทีนี้เมื่อเราได้แล้วนะครับ เราต้องการให้หมุนได้ทำอย่างไร เราก็ไปที่ behavior เลยครับ กดบวก เสร็จแล้วก็นะครับ ใส่ behavior ที่ชื่อว่า rotate นะครับ กด add เข้าไป แล้วก็ปิดนะครับ ทีนี้ speed ตรงนี้นะครับ เราก็จะให้ก่อนพระอาทิตย์นี้หมุนช้าๆนะครับ ก็จะเอาสัก สามสิบ นะครับ กด enter อ่าเดี๋ยวเราจะลองทดสอบการหมุนก่อนนะครับ run layout นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะเห็นพระอาทิตย์หมุนแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะทำการคลิกขวา insert new object sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า sun สอง กดปุ่ม insert นะครับ แล้วก็ไปโหลดภาพวงกลมตัวนี้เข้ามานะครับทำการ crop ให้เหลือพอดีนะครับ ตัดช่องว่างทิ้ง แล้วก็ปิดลงไป จากนั้นนะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ คลิกขวา Duplicate เราจะทำ Animation ให้กับภาพนี้นะครับ มี สาม ภาพ ภาพที่ หนึ่ง Frame Speed เราจะให้เป็น สอง นะครับ ภาพที่ สอง Frame Speed เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ภาพที่ สาม Frame Speed ก็เป็น สอง เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นในภาพที่ สอง นี้นะครับ เราก็จะซูมภาพเข้ามาใกล้ๆ ใช้ Eyedropper นะครับ หรือว่า Color Picker เนี่ยจิ้มลงไปที่สีขาวนะครับ แล้วก็ใช้แปรงนะครับ ปรับขนาดของแปรง แล้วก็ระบายนะครับ ดวงตาของพระอาทิตย์นะครับ ให้เหลือแค่สีขาวเท่านั้นก็พอนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับโอเคนะครับ เมื่อนะครับทำแบบนี้แล้วนะครับ เราก็คลิกลงไปที่ default ตรงนี้ แล้วมาปรับ loop นะครับ ให้เป็น yes นะครับ จากนั้นเราก็ปิดลงไปนะครับ รันทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเห็นว่าพระอาทิตย์นั้นมีการกระพริบตาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะนำภาพนี้นะครับ มาประกอบกับแสงพระอาทิตย์นะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับรันทดสอบมาอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นภาพลักษณะนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เราต้องการให้พระอาทิตย์ตอนเริ่มต้นนะครับ ให้อยู่ข้างล่างแล้วก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นมา แล้วก็มาหยุดณตำแหน่งนี้เราจะทำอย่างไรนะครับเราก็จะต้องมาใส่ behavior กันต่อนะครับ คลิก behavior กดบวกเข้าไป แล้วก็มาเลือก behavior ที่ชื่อว่า Light Tween นะครับ กด add เข้าไปแล้วก็ปิด ในส่วนของลำแสงพระอาทิตย์เช่นเดียวกันนะครับ คลิกลงไปที่ลำแสงพระอาทิตย์ คลิก behavior กดบวก แล้วก็เลือกเป็น Light Tween ครับ กด add เข้าไปแล้วก็ปิด จากนั้นนะครับเราก็จะมากำหนดนะครับ property ของ Light Tween นะครับ อันดับแรกเลยตรงฟังก์ชันตรงนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น linear นะครับ linear จากนั้น target นะครับ เราก็จะไป copy position ตรงนี้มานะครับ Ctrl C แล้วก็มา วางทับตรงคำว่า ร้อย คอมมา ร้อย Ctrl V ลงไปนะครับ duration เราจะใช้เวลา ห้า วินาทีในการเคลื่อนที่นะครับ จากนั้น รูปวงกลมนี้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็มาเปลี่ยนฟังก์ชันเป็น linear เหมือนกัน ร้อย คอมมา ร้อย ก็ Ctrl V วางลงไปนะครับ เสร็จแล้ว duration ก็เป็น ห้า วินาทีนะครับ เมื่อเรากำหนดแล้วนะครับ Light Tween เราก็ Shift แช่ไว้นะครับ เลือกภาพทั้งสองนะครับ แล้วทำการย้ายนะครับย้ายภาพนี้ลงมาข้างล่างประมาณนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเรา run layout นะครับ พระอาทิตย์ก็จะค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้นไปด้านบน โดยใช้ระยะเวลา ห้า วินาทีนะครับ เมื่อมาถึงจุด ที่เรากำหนดไว้ก็จะนิ่งอยู่ตรงนี้แล้วก็หมุนรอบตัวเองเป็นแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วสำหรับพระอาทิตย์นะครับ ทีนี้ในส่วนของนกนะครับเราก็คลิกขวา insert new object ขึ้นมา sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า bird นะครับ กดปุ่ม insert นะครับ เสร็จแล้วเราก็นะครับไปนำภาพนกเข้ามาทาง animation frame นะครับ เพราะว่าภาพนกนั้นมันเป็น GIF animation นะครับ คลิกขวาขึ้นมาแล้วก็ import frame from file นะครับ จากนั้นก็ไปเลือก bird เข้ามานะครับ ลบเฟรมศูนย์ออกนะครับ จากนั้น loop ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น yes นะครับ speed ในที่นี้จะใช้สัก แปด ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ปิดลงไป ทีนี้นะครับ นกเนี่ยเราจะให้บินมาจากฝั่งนี้นะครับ เอามาจากนอกจอเลยนะครับ แล้วก็บินเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่นกจะเคลื่อนที่จากซ้ายมาขวาได้ก็จะต้องมี behavior ให้มันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คลิก behavior เข้ามา กดบวกนะครับ แล้วก็ไปเลือก behavior แบบ bullet กด add เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ speed ของนกนะครับ เราก็จะเปลี่ยนจาก สี่ร้อย เหลือสัก หนึ่งร้อย ก็พอนะครับ ทีนี้เมื่อนกบินผ่านหน้าจอไปแล้ว เราก็จะให้วาร์ปกลับมาบินอีกคล้ายๆกับก้อนเมฆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเพิ่ม behavior ของนกเข้าไปอีกนะครับ โดยการกดบวก แล้วก็ไปเลือก behavior ชื่อว่า warp add เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นค่อยปิด run layout ทดสอบดูอีกรอบนึงครับ อ่าเมื่อเปิดขึ้นมานะครับ ดวงอาทิตย์ลอยขึ้นไป นกก็จะบินผ่านหน้าจอนะครับ ก้อนเมฆก็ทำการเคลื่อนไหวไปตามรูปแบบที่เรากำหนดไปนั่นเองนะครับ เมื่อนกบินผ่านไปแล้วนะครับ สักครู่หนึ่งนกก็จะกลับมานะครับ บินผ่านหน้าจออีกเหมือนเดิมไปเรื่อยๆ แบบนี้เลยนะครับเมื่อทำก้อนเมฆนกและก็ดวงอาทิตย์เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเพิ่ม layer ที่ สาม ขึ้นมานะครับ กดบวกนะครับ layer ที่ สาม นี้ก็จะเป็นหาดทรายนะครับ ก็จะตั้งชื่อว่า beach ก็แล้วกันนะครับ เมื่อเพิ่ม layer แล้วก็จะสร้าง Object ขึ้นมาคลิกขวานะครับ Insert New Object Sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า beach นะครับ แล้วเราก็จะไปนำภาพหาดทรายต้นมะพร้าวของเราเข้ามานะครับ เมื่อนำเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ run ทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภาพฉากของเราก็จะเริ่มมีความสมบูรณ์ขึ้นแล้วนะครับ มีพระอาทิตย์ลอยขึ้นมานะครับ นกบิน ก้อนเมฆไหลไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรากำหนดแบบนี้เสร็จเราก็จะนะครับเพิ่มอะไรขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะมีเรื่องของเตา คลิกขวานะครับ insert new object จากนั้นเลือก sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า turtle นะครับ กดปุ่ม insert แล้วเราก็ไปโหลดภาพเต่าเข้ามานะครับนำภาพที่หนึ่งเข้ามาก่อนนะครับ จากนั้นจะทำให้ภาพนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อ Animation ตรงนี้ว่า idle นะครับ แล้วทำการทำให้ภาพนี้นะครับ กระพริบได้ทำอย่างไรนะครับ แล้วก็คลิกขวาที่เฟรมที่หนึ่งสามภาพขึ้นมาเหมือนกันกับพระอาทิตย์นั่นแหละนะครับ จากนั้นเฟรมที่หนึ่งก็สอง เฟรมที่สองก็คือ ศูนย์จุดห้า เฟรมที่สามนะครับใส่ frame speed เป็นสอง จากนั้นคลิกไปเฟรมตรงกลางนะครับ เฟรมที่เป็น ศูนย์จุดห้า แล้วก็ซูมตาเข้ามาใกล้ๆนะครับ แล้วเราก็ทำการระบายนะครับ สีของตาเต่าสีดำให้หายไปนะครับ ตรงนี้ก็ทำการปรับแปลงนะครับปรับแปลงให้มีขนาดเล็ก แล้วก็ทำการระบายเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของตา ดำนะครับ ให้เห็นแต่ตาขาวแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้อย่าลืม loop ตรงนี้ให้เป็น yes นะครับ เพื่อให้มันกระพริบตาอยู่ตลอดนะครับ ในขณะที่มันอยู่ในท่า idle นะครับ จากนั้นสร้าง Animation ขึ้นมานะครับ คลิกขวา Add Animation ตั้งชื่อว่า walk นะครับ W A L K นะครับ walk จากนั้นคลิกลงไปที่ walk แล้วไป import frame นะครับ from file เข้ามา นำภาพทุกภาพของเต่านะครับ ที่เราเตรียมไว้ กด Open เข้ามาเลยนะครับ แล้วก็คลิกขวาลบเฟรมศูนย์ออก ลูปตรงนี้ก็ให้เป็น yes นะครับ เพื่อให้แสดงท่าเดินอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ จากนั้นให้ทำการปิดลงไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าเต่าเล็กไปนิดแล้วก็ขยายได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราต้องการนะครับ อ่ารันทดสอบดูก่อนก็ได้ โอเคนะครับ อ่าจะเห็นว่าตอนนี้เต่าก็จะอยู่ในท่า idle นะครับ ยังไม่แสดงท่า walk มานะครับ ทีนี้นะครับเวลามันเดินนะครับ เราก็จะต้องนะครับให้เต่านั้น ใช้ใช้ behavior ที่ชื่อว่า bullet เหมือนกันนะครับ เหมือนกับก้อนเมฆเหมือนกับนกนะครับ เราก็ behavior บวกเข้าไป เสร็จแล้วก็ไปเลือก bullet ให้กับเต่า กด add เข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ ทีนี้เต่านะครับ เราก็จะให้เดินช้าๆนะครับ speed ของเต่าก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบ ก็แล้วกันนะครับ เพื่อให้เดินช้าๆ แต่ในครั้งแรกนี้เราจะยังไม่ให้เต่าเดินนะครับ เราจะให้เต่ายืนเฉยๆก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะยังไม่ให้ bullet ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้น initial state ของ bullet ตรงนี้นะครับ เราเปลี่ยนจาก enable ให้เป็น disable ไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ เมื่อเรากำหนดแล้วนะครับ ทีนี้ ก็จะมีเรื่องของ subtitle นะครับ แล้วก็ตัว pop up ข้อความนะครับ แล้วก็สร้างขึ้นมาให้เสร็จเลยนะครับ คลิกขวา insert new object เลือก sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า subtitle นะครับ จากนั้นกดปุ่ม insert นะครับ แล้วเราก็ไปโหลดภาพนะครับ ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ subtitle แล้วเราก็มาเอาไว้ตรงข้างล่างของฉากนี้แหละนะครับ จากนั้นคลิกขวา Insert New Object เลือก Sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า Pop up นะครับ เพื่อจะให้แสดงข้อความขึ้นมานะครับ Pop up กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็ไปโหลดภาพ Pop up ข้อความขึ้นมานะครับ แล้วก็ปิดลงไป และให้นำภาพ Pop up นี้มาไว้ข้างล่าง หรือว่าออกจากนอกจอไว้เลยนะครับ ออกนอก layout ของเราไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียกใช้อีกทีหนึ่งนะครับ โดยใช้คำสั่งนะครับ เมื่อเราเตรียมกราฟิกหรือว่า Object ครบทุกภาพแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไปกำหนดคำสั่งกันนะครับ โดยนะครับ มาที่ Event Scene หนึ่งนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา ไปที่ Add Event นะครับ แล้วก็เลือก System นะครับ จากนั้นเลื่อนมาที่ Compare Time นะครับ เมื่อเวลานะครับ เท่ากับ ห้า วินาทีนะครับ ตามที่เราออกแบบไว้ว่าถ้า ห้า วินาทีดวงอาทิตย์จะต้องหยุดนะครับ เราจะทำยังไงและเต่าก็จะเริ่มเดินนะครับ เราก็บอกว่าเมื่อครบ ห้า วินาที done เราก็ add action ขึ้นมา เสร็จแล้วไปที่ turtle นะครับ แล้วไปที่ bullet set enable นะครับ ค่าเดิมที่เราเซตไว้คือ disable เราก็เปลี่ยนเป็น enable นะครับ แล้วก็ done นะครับ จากนั้น add action ขึ้นมา แล้วก็เลือก turtle อีกครั้งหนึ่ง แล้วทำการ set animation ขึ้นมานะครับ ใน animation ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราทำไว้อยู่ สอง animation ก็คือ idle กับ walk นะครับ ในที่นี้เราจะให้มัน walk ก็ shift เครื่องหมาย double quote หรือคำพูดขึ้นมานะครับ แล้วไปดับเบิลคลิกคำว่า walk ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วคลิกที่ done อ่านั่นก็คือเมื่อ run layout เวลาครบ ห้า วินาทีเมื่อไหร่นะครับ เต่าก็จะเริ่มเดินหรือว่าขยับนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมารันทดสอบดูนะครับอ่าตอนแรกก็จะอยู่เฉยๆนะครับ พอดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นมาครบ ห้า วินาทีเต่าก็จะเริ่มเดินแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อเต่าเดินครบ สิบ วินาทีทำอย่างไรนะครับอ่าเราก็คลิกไปที่คำสั่งที่ หนึ่ง เลยนะครับ Ctrl C Ctrl V จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปที่ ห้า วินาทีนะครับ เมื่อณเวลา สิบห้า วินาทีนะครับตามที่เราวางแผนไว้ว่าวินาทีที่ สิบห้า นะครับ ก็คือเต่าเดินมาอีก สิบ วินาทีก็จะเป็นณวินาทีที่ สิบห้า เราจะให้เต่าหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น สิบห้า วินาที done นะครับ Set Enable ตรงนี้นะครับ เราก็ให้ bullet นี้หยุดทำงานนะครับ Disable ไว้นะครับ เต่าก็จะหยุด พอเต่าหยุดแล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนท่านะครับจาก walk นะครับ ลบออก กด Shift Double Quote หรือเครื่องหมายคำพูด เปลี่ยนเป็นท่า idle กลับมาเป็นท่าเดิมนะครับ done นะครับอ้าว run ทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าเริ่มขึ้นมาพระอาทิตย์ลอยขึ้นมา พอครบ ห้า วินาทีเต่าเดินนะครับ เมื่อเดินนะครับ มาจนถึงวินาทีที่ สิบห้า นะครับ เต่าก็จะหยุดนะครับ อ่าหยุดแล้วนะครับ พอหยุดตรงนี้เราก็จะให้มี pop up ข้อความโผล่ขึ้นมาทำยังไงนะครับอ่าเราก็ทำต่อเลยนะครับ add action ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ system แล้วก็เลือก wait นะครับ รอสักหนึ่งวินาที done นะครับ จากนั้น add action ไปที่ system นะครับ เลือก create object นะครับ แล้วก็ click to shoot ให้ไปเลือก pop up ขึ้นมานะครับ layer ศูนย์ ตรงนี้เราก็ shift double quote ขึ้นมา ให้ไปอยู่ layer อ่า beach นะครับ จากนั้นนะครับ x y ตรงนี้ก็คือเราจะให้ pop up ไปโชว์ตรงไหนในหน้าจอนะครับ เราก็จะให้โชว์อยู่ตรงข้างๆเต่านั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะพิมพ์ชื่อ turtle ขึ้นมาก่อนนะครับพิมพ์ชื่อ turtle ขึ้นมา dot x นะครับ พิมพ์ x ลงไป จากนั้นบวกนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือให้ pop up นี้ห่างจากเต่าไปทางขวามือสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ พิกเซลนะครับ ในแกน y ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็พิมพ์คำว่า turtle ขึ้นมา dot y นะครับ ดับเบิลคลิกเอาเลยนะครับ จากนั้นลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็คือให้ pop up อยู่ด้านบนเต่านะครับ ถ้าบวกนี้ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าแนวตั้ง คลิกที่ปุ่ม done นะครับ เมื่อนะครับครบแบบนี้แล้ว เราจะให้โชว์ pop up สัก ห้า วินาที แล้วก็จะให้ pop up หายไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็คลิกคำสั่งนี้นะครับ Control แช่ไว้ลากลงมาข้างล่างเลยก็ได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มากำหนดเวลานะครับ ว่าณเวลาที่ ยี่สิบ วินาที เราจะให้เกิดอะไรขึ้น done นะครับ ซึ่งจะตรงกับที่เราออกแบบไว้ว่า เวลา ยี่สิบ วินาทีให้เต่าเดินต่อไปแล้วก็ลบ pop up ทิ้งนั่นเองนะครับ เราก็บอกว่า ให้ bullet set enable เต่าก็จะเดินนะครับ แล้วก็ walk ต่อไป แต่เราจะลบ pop up ทิ้งทำยังไงเราก็ add action นะครับ แล้วก็ไปเลือก pop up นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งที่ชื่อว่า destroy นะครับ ให้ลบทิ้งไป โอเคนะครับ รันทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเมื่อเริ่ม layout ดวงอาทิตย์นะครับลอยขึ้นมา เต่าเดินนะครับ ส่วนนกและก้อนเมฆก็จะทำหน้าที่ของมันไปเองไปเรื่อยๆวนลูปไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเดินมาได้สัก สิบห้า วินาทีนะครับมี pop-up ขึ้นมาวันนี้อากาศดีจังเลยนะครับแล้วก็หายไป แล้วก็เดินต่อนะครับ ทีนี้เมื่อเดินต่อเราก็จะปล่อยให้เต่านี้นะครับ เดินจนพ้น layout ไปเลยนะครับแล้วค่อยไปตรวจสอบเงื่อนไขว่า ถ้าเต่านะครับเดินพ้น layout นี้ไปแล้วหรือว่าพ้นฉากนี้ไปแล้วเราก็จะให้ go to layout scene สองนะครับซึ่งเราจะมาทำใน คลิปถัดไปนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะทำเฉพาะ Scene ที่หนึ่งก่อนนะครับไปลองทำกันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ